คำทำนายตามตำราโหราศาสตร์จีนของคนเกิดปีวอก ประจำเดือน3จีน ปีขาล ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ชะตาของคนปีวอกเดือนนี้ตกครึ่งดีครึ่งร้าย สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือปัญหาด้านสุขภาพของเจ้าชะตา ซึ่งจะส่งผลกระทบทำให้ทั้งการงานและการเงินเกิดปัญหาตามมา ดังนั้นสิ่งที่คุณควรใส่ใจในช่วงนี้ คือการดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรง โดยพักผ่อนให้เพียงพอ และหาเวลาออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทาน และควรระวังอุบัติเหตุระหว่างการเดินทาง ระหว่างการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างกระทันหัน หากรู้สึกผิดปกติใดๆขึ้น ควรรีบไปพบแพทย์ก่อนจะเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ ดวงการเงินเดือนนี้ตกที่นั่งเสียทรัพย์ คุณต้องระวังรายจ่ายก้อนโตที่จะเข้ามาแทรกแซงอย่างคาดไม่ถึง และไม่ควรให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน หรือเซ็นรับรองค้ำประกันแทนใคร รวมทั้งอย่าปล่อยเครดิตระยะยาว จะได้ไม่เกิดปัญหาแทรกซ้อนขึ้น ส่วนการงานการค้าระยะนี้ คุณคงต้องใช้ความสามารถของตัวเอง และเพิ่มความพยายามลงไปอีก ทางที่ดี คุณควรจะหาช่องทางการขายใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามา และขยันหาลูกค้า เพื่อเป็นการเพิ่มยอดขาย ขยายรายรับ นอกจากนี้ควรระวังเรื่องการเซ็นสัญญาทางนิติกรรมใดๆ รวมถึงการเข้าหุ้นร่วมทุน และการลงทุนต่างๆให้ดี เพราะอาจถูกหลอก หรือโดนเอาเปรียบให้ได้รับความเสียหายได้ ภายในครอบครัวสงบสุข แต่เดือนนี้คุณควรหลีกเลี่ยงการไปร่วมงานศพค่ะ สำหรับความรัก ต้นดีปลายแผ่ว คุณต้องรักษาระดับความสม่ำเสมอไว้ด้วยนะคะ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีวอกในเดือนนี้กันนะคะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 5 วันที่ 9 วันที่ 13 วันที่ 17 วันที่ 21 วันที่ 25 และวันที่ 29 เมษายน วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ 10 และวันที่ 22 เมษายน วันชงหรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 7 และวันที่ 19 เมษายน วันให้ร้าย ได้แก่ วันที่ 4 วันที่ 16 และวันที่ 28 เมษายน การทำนายสำหรับเดือนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถนำคำทำนายประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคำทำนายในเดือนถัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งในช่อง Wow Story ไว้นะคะ และทางช่องก็มีคลิปใหม่ๆ ที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ